กลับเข้ามาครับหน้าตารัฐบาลจะเป็นยังไงเรารอลุ้นกันแต่ภารกิจแรกตอนนี้จ่อแล้วนั่นก็คือเขมรกลับมากวนอวัยวะเบื้องต่ำประเทศไทยอีกแล้วฮุนมาเน็ตเดินสายไปนู่นไปนี่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะก่อนจะกลับมาคุยกับพี่เทพไทยไปคุยกับอีกหนึ่งพรรคการเมืองอีกหนึ่งคนที่ตอนหาเสียงก่อนเลือกตั้งมีเขาเรียกว่ามีจุดสนใจเกี่ยวกับเรื่องของเขมรมากนะครับเราอยู่กับพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจครับสวัสดีครับพลเอกรังสีครับ
ครับสวัสดีครับคุณต้นกับคุณเทพไทยครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับพลเอกรังสีครับณขณะนี้เขมรตอนนี้เรายังไม่มีรัฐบาลถึงแม้ว่าใกล้แล้วแต่กวนอวัยวะเบื้องต่ำเราทุกวันเลยฮุนมาเน็ตเดินสายโกหกไปฟ้องพ่อฟ้องแม่ตลอด ตกลงหน้าที่รัฐบาลใหม่จะเอายังไงดีครับพลเอกรังสี
คือแบบนี้นะฮะการที่ฮุนมาเน็ตเนี่ยไปที่ Board of Peace เนี่ยนะฮะรวมถึงไปกล่าวหาว่าเราเนี่ยลุกลานเขาแล้วทำให้ประชาชนเขา 85,000 คนเนี่ยไม่มีที่อยู่อาศัยเนี่ย อันเนี้ยผมเชื่อว่ากัมพูชาเตรียมปะทะรอบ3กับเราแล้ว ก็คือวันนี้ไปล็อบบี้เวทีโลกนะครับโดยใช้ Board of Peace เพราะว่าที่ UN ตอนหลังนี่ไม่ work กับอาเซียนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นแน่ๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพฤติกรรมเขาคือเขาเนี่ยเขาใช้ม็อบทางเรือนะครับเอาเรือมาป่วนอยู่ในอ่าวไทยเราอะนะฮะแล้วก็จะเปลี่ยนชื่อว่าเป็นอ่าวเขมรอะไรไปเรื่อยเนี่ยนะผมว่าเขาจะหาความชอบธรรมที่เขาจะดึงเราเข้าสู่โต๊ะเจรจานะคุณต้น
ครับคือพลเอกรังสีมองว่าที่ฮุนมาเน็ตเล่นละครโศกาไปฟ้องพ่อทรัมป์เนี่ยเหมือนกับจะหาความชอบธรรมว่าเอ้ยถ้าเดี๋ยวเราเปิดไทยรอบสามเนี่ยนายมาอยู่ข้างเรานะเพราะไทยมันรังแกเราอย่างนั้นใช่ไหมพลเอกรังสี
คือถูกต้องครับเพราะว่าวันนี้กัมพูชาเนี่ยศักยภาพในการทำสงครามของเราเนี่ยมันแทบจะ เป็นศูนย์อยู่แล้วนะฮะเพราะนั้นมันกล่าวว่าลบสั้นๆน่ะคือเอายิงจรวดเบียน21ที่เหลือมานะฮะแล้วกล่าวว่าปะทะกันสัก 2-3 วันก็ให้ประเทศที่3ที่4เนี่ยเข้ามาดำเนินการกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจา
ครับ
คุณต้องสังเกตไหมว่าการเจรจาทุกครั้งเนี่ยพอมันไม่บรรลุวัตถุประสงค์มันก็จะก่อเรื่องก่อราวแล้วก็เริ่มจากการเอาปืนเล็กยิงเข้ามาบ้างเอาเครื่องยิงลูกระเบิดยิงเข้ามาบ้างหรือไม่ก็วางกับระเบิดเรา
ฮะ ทีนี้
นะครับ
ฮะเอาล่ะโกหกขนาดนี้ทรัมป์เองก็ไม่ใช่แบบแหมไม่มีข่าวกรองทรัมป์หรือสหรัฐอเมริกาจะโง่ขนาดนั้นเหรอพลเอกรังสีผมถามจริงๆ
ครับ ครับ คือแบบวันนี้นะฮะคุณต้นต้องยอมรับอยู่อย่างว่าไอ้พื้นที่แถวบ้านเราเนี่ยมันกลายเป็นภูมิศาสตร์ที่สำคัญของยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอเมริกาก็ไม่อยากเสียเราไม่อยากเสียเขมร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงอเมริกาก็ถึงเข้ามาเนี่ยที่จะมาเป็นตัวกลางไก่เกลี่ยเจรจาเป็นพยานในการเซ็นไอ้ปฏิญญาสันติภาพอะไรเนี่ยมันเกิดจากว่ามันเกี่ยวพันกับยุทธศาสตร์ของโลกด้วยนะฮะ
ครับ
เพราะวันนี้เนี่ยทางอิหร่านเองใช่ไหมฮะอเมริกาส่งเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่2เข้ามาแล้ว
ครับ
การส่งเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่2เนี่ยมันมีนัยยะทางสงครามนะถ้าส่งมาลำเดียวเนี่ยเขาถือว่าเป็นการป้อมปรามอิหร่านแต่ถ้ามา2ลำเนี่ยหมายถึง
ฮะ
เตรียมพร้อมที่จะโจมตีอิหร่านแล้ว
ครับ
นะครับ
ครับ
นี่มันคือสัญญาณทางทหาร
ฮะทีนี้เอาละพลเอกรังสีเองก็มีภาพว่าได้เจรจากับแกนนำพรรคภูมิใจไทยแล้วก็ดูเหมือนว่าเอาละคงจะร่วมรัฐบาลกันถ้าเกิดมีการฟอร์มกันแล้วก็เดินหน้า
ครับ
สิ่งที่พลเอกรังสีจะเสนอนอกจากที่คุณศรีศักดิ์บอกเฮ้ยเรายกเลิกแน่ๆ MOU 44เนี่ยเราจะเสนออะไรในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลครับ
ก็คือการสร้างรั้วชายแดนโดยยึดแผนที่1 ต่อ 50,000
ฮะ
แล้วถ้าฮุนเซนหรือฮุนมาเน็ตเนี่ยยังคิดชั่วคือโจมตีทหารเราเนี่ยรอบเนี้ย เราควรที่จะลุกออกนอกประเทศเพื่อยึดภูมิประเทศสำคัญ
ถึงพนมเปญไปเลย
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเรารู้ไตมาแล้วว่ายังไงเนี่ยมันต้องกลับไปสู่โต๊ะเจรจา
ฮะ
แต่ว่ามันจะต้องเป็นการเจรจาแบบทวิภาคีคืออย่าเอาประเทศที่สามที่สี่เข้ามายุ่งแล้วการที่เราลุกออกนอกประเทศแล้วยึดภูมิประเทศสำคัญมันเนี่ยเราจะได้เปรียบบนโต๊ะเจรจาคุณต้น
คือมันก็รู้ว่าเราจะทำแบบนี้มันถึงไปอเมริกาไงนอกจากนั้นเนี่ยเราจะบอกกับนายกอนุทินไหมว่าเอ๊ะ รูปธรรมที่หนักที่สุดเลยไม่ต้องไปสนใจมันเราก็เดินของเราไปอย่างนี้เลยไหมพลเอกรังสี
คือแบบนี้เอาเป็นความคิดส่วนตัวของผมดีกว่าเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลเขาจะใช้ผมหรือไม่ใช้ถูกไหมครับ
ครับครับครับ
แต่ว่าถ้าความคิดผมเนี่ยถ้ามันโจมตีที่มาตรฐานเราอีกรอบผมจะลุกออกนอกประเทศเพื่อยึดภูมิประเทศสำคัญและผมจะเจรจากับมันคือถ้ายึดภูมิประเทศสำคัญมันได้เนี่ยผมเชื่อมันต้องมายอมเจรจากับเรา
อืม
นะครับสองเนี่ยถ้ามันโจมตีที่หมายพลเรือนเราเนี่ยเราต้องล่อบ่อนมัน คือรอบนี้เราไปหน่อมแนมกับมันไม่ได้แล้วไอ้แบบว่าลบหยุดหยุดแล้วลบในประเทศเพราะการลบในประเทศคุณต้นเข้าใจไหมว่าให้มันยิงจรวดเข้ามายังไงประชาชนแล้วก็โดนลูกหลงเพราะนั้นเราลุกออกนอกประเทศเลย
อืม
ไปลบกับมันในดินแดนของมันน่ะ
ฮะ
แล้วก็ยึดประเทศสำคัญมันซึ่งผมมั่นใจว่ากองทัพเราเนี่ยมีขีดความสามารถ
ฮะ คือพูดง่ายๆเราจะเป็นการรบเพื่อครอบครองประเทศบางส่วนของมันเลยแล้วบีบให้มันมายอมซีโรราบกับเราถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
ฮะฮะอันนี้คือถ้าเป็นไปได้ถ้าเขายอมให้เราเสนอหมายถึงว่ารัฐบาลใหม่เราก็จะเสนอแนวนี้นะพลเอกรังสีนะ
ใช่ ถูกต้อง
ฮะ
ถูกต้องครับ
ครับครับได้ครับนะครับแต่ว่าประเทศนี้ไว้ใจไม่ได้จริงๆนะพลเอกรังสี
ก็คือแบบนี้ไงเราเนี่ยจะต้องปิดเกมกับมันคุณต้นเพราะว่าถ้าเราไอ้คุณเซนมันพูดมาแล้วว่ามันจะเล่นเกมยาวกว่าเรามันก็จะเล่นแบบนี้ไปล็อบบี้ประเทศที่3ที่4แล้วมันก็ มาลบกับเราแล้วเขาก็เรียกไปเจรจาแล้วตราบใดที่การเจรจายังไม่บรรลุวัตถุประสงค์ของมันเนี่ย มันก็จะละเมิดข้อตกลงแล้วก็ลบแล้วก็มาลบกับเราอีกแล้วก็เจรจาไปเรื่อยๆไง
ครับ เราจะไม่ตีงูให้หลังหักแล้วพูดง่ายๆรอบนี้ฟันหัวให้ขาดแล้วโยนให้อีกากินเลยนะครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ได้ครับครับขอบพระคุณนะครับพลเอกรังสีครับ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 พี่เทพไทยครับ
ครับครับขอบคุณนะขอบคุณนะคุณต้นนะสวัสดีฮะ
ครับ
นี่คือการบ้านข้อใหม่ที่รัฐบาลตอนนี้คุณศรีศักดิ์บอกแล้วด้วยยกเลิก MOU 44 ในสายตาพี่เทพไทยเอาไงดีเขมรมันเดินหน้าฟ้องพ่อมันทุกวันเลยตอนเนี้ย
เราก็ทำหน้าที่อยู่แล้วเนี่ยคุณศรีศักดิ์เขาก็ ไปเปิดเกมรุกเขาก็ชี้แจงไปเคลียร์ไป ผมว่าเนี่ยถ้าหากว่าคุณอนุทินไหนๆก็พลเอกรังสีมาร่วมรัฐบาลแล้วก็ตั้งเป็นที่ปรึกษาฝ่ายความมั่นคง ถ้าหากว่าโควต้ารัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทยกลาโหมเต็มนะ ตั้งพลเอกรังสีผมหน่อย
เป็นที่ปรึกษาเลยนะ
ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงเลยที่ปรึกษานายก
เออ เออ
ด้านความมั่นคง
เออ นายกตั้งได้ใช่ไหม
จะได้รบ ตั้งได้ดิมีตั้ง5 คนนู่น
อ๋อได้5 คน
5 คนที่ปรึกษานายก
อ๋อ สมัยอุ้งอิงเขาตั้งบ้านพิษไง5 คนอ่ะใช่ไหมเออ
5 คน อันนี้ไม่ใช่ว่าตำแหน่งที่ปรึกษาของนะถ้าตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเนี่ยแบบเต้นเป็นอะไรเงี้ยนะอันนั้นก็เป็นอีกอันนั้นเขาถือว่าเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวแต่นี่เป็นที่ปรึกษาโดยตำแหน่ง
อ๋อที่ปรึกษาของ
ของ
อันนี้นายกตั้งส่วนตัว
ตัว
รับแขกแจกนำบัตรอะไรได้หมด
ได้
แต่ถ้าที่ปรึกษานายกนี่ตำแหน่งทางการเมือง
ถ้าที่ปรึกษานายกคือตำแหน่งทางการเมือง5 คน
โอ
มีเงินเดือนมีอะไรพร้อม
้ เออ
อำนาจพร้อม
ฮะ
ตั้งพลเอกรังสีไหนๆก็ไหนๆรบกับเขมร จัดการให้จัดการฮุนเซนไป
ถ้าอย่างนั้นถามคุณเทพไทยในฐานะนักวิจารณ์การเมือง
ครับ
ที่ท่านรัฐมนตรีศรีศักดิ์ณขณะนี้ที่บอกนะเมื่อวานนี้กล้าวเลยนะบอกว่าเฮ้ยเขมรคุณหยุดถ้าภาษาผมนะท่านไม่ได้พูดนะแต่ภาษาการทูตมันสวยแต่ภาษาผมคือให้หยุดสปับหยุดโกหกหน้าไหว้หลังหลอกสักทีแบบนี้ถือว่าเข้าเป้าเลยไหม
ครับ เข้าเป้าดิต้อง เขาเรียกต้องราบมันต้องจัดการกับมัน คือผมว่าตอนนี้อย่างว่าแหละคุณเสียศักดิ์เขาก็ยังเป็นรักษาการแค่รักษาการนะมันยังก็ไม่เต็มตัวแต่ผมก็คิดว่าคุณเสียศักดิ์ต้องเดินสายบุกไปโน่นแหละ
ฮะ
แล้วก็ไอ้ทูตวอชิงตันชี้แจงเลย นะ เปิดทุกแนวรบก็แล้วกัน ใช่ไหม ตาต่อตาฟันต่อฟันอ่ะ
คือท่านรัฐมนตรีเสรีศักดิ์บอกเฮ้ยเราไม่ได้ไปประกบฮุนมาเน็ตนะคือเหมือนกับว่าศักดิ์ศรีเราเหนือกว่าแต่คุณเทพไทยบอกฮุนมาเน็ตไปไหนเราต้องไปที่นั่นเหมือนกัน
ใช่ ต้องชี้แจง
ใช่ไหม
ตาต่อตาฟันต่อฟัน
แทงเลย
เพราะว่ามันไม่นั้นมันก็หาเรื่องอยู่แบบนี้ไง อันนี้แปลว่ามันไม่สงครามกับเราในเขตพื้นที่ชายแดนเนี่ยไม่สงครามหยุดชั่วคราวใช่ไหมมันก็สงครามตามประชาคมโลกไง ดิสเครดิตเราไปทั่วไงอันนี้ก็ต้องจัดการตาม ราวีมันเหมือนกัน
ทีนี้วกกลับมาถามมุมการเมืองกันละกันเราเห็นอยู่แล้วว่าปัญหาเป็นอย่างนี้ การจับคู่กันระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยจะมีปัญหาเกี่ยวกับการจัดการเขมรไหมถามจริงๆ
ไม่หรอกก็ผมว่าพรรค เพื่อไทยเขาคงรู้สถานะแหละว่าเครดิตหรือความน่าเชื่อถือความเชื่อมั่นเขาไม่มี แม่พวกเกรียนคีย์บอร์ดไปปล่อยข่าวแค่ว่าภูมิธรรมจะมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมภูมิธรรมเด้น <laughs> ได้จะฟ้องอยู่นู่น
เต้นเลยนะ
เต้นดิ เพราะอะไรเขารู้ไงว่าอันนี้มันจุดอ่อนของเขา เป็นหลุมดำของเขาเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเขามายุ่งมาวุ่นวายเนี่ยมันก็ไม่เขาเรียกอะไรเขาก็เดือดร้อนไง คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็เป็นเด็กเรียบร้อยคือต้องรู้สถานะคุณจะทราบเหมือนเดิมไม่ได้นะเพราะอำนาจต่อรองคุณไม่มีอะไรนี่คุณขออาศัยเขาอยู่ คุณขึ้นเรือเขาเนี่ยคุณเรือภูมิใจไทยคุณแล้วแต่เจ้าของเรือใจนั่งตรงไหน นั่งที่กาบเรือวันไหนดีก็ผลักคุณตกน้ำไปก็ได้ไงแต่คุณจะมาทำตัวเป็นเจ้าของเรือได้ไงเขารู้แหมทางการเมืองเขาคงรู้
แกล้งตายหรือเปล่า
ไม่หรอกมันแล้วมันจะออกฤทธิ์อะไรได้อะ
หลายคนบอกอย่างนี้ถ้าภูมิใจไทยเอาเพื่อไทยมาพรรคเดียวไม่ยอมเอากล้าธรรมมาเพื่อไทยวันไหนถอนตัวออกภูมิใจไทยก็พังเลยแกล้งตายเปล่าตอนนี้แกล้งตายเฉยๆ
มันไม่พังหรอกพอแค่ขยับปั๊บเนี่ยก็พรรคที่จะพร้อมเข้าร่วมรัฐบาลเยอะแยะ คุณไม่ต้องห่วงเลยนี่คุณดูคุณเห็นไหมล่ะแค่พรรคเพื่อไทยมานะแล้วใครคาดคิดว่าพรรคประชาชาติพรรคสาขาของพรรคเพื่อไทยจะมาด้วยอ่ะ
เอาแต่คุณทวีสอดส่องห้ามมานะ
ก็โอเคอ่ะก็ห้ามอ่ะก็มาแล้วสี่อ่ะ
ใครที่
ห้าคนเนี่ยมาสี่ขาดทวีไปคนหนึ่ง
ใครเปิดเขากระโดงเอาไว้มาหมดเลยนะ
ก็เอาสุกาโนมาทาเพื่อนผมเป็นรัฐมนตรีเนี่ยน้องคุณวันนอใช่ไหมล่ะก็เป็นเนี่ยไม่เป็นไร คุณทวีก็อยู่เฉยๆอ่ะ ก็อย่างน้อยก็ได้ร่วมรัฐบาลคุณเชื่อผมเมื่อว่า ในระบบนี้เนี่ยนะในระบบการเมืองประเทศไทยนะ รัฐบาลเท่านั้น คำวลีของคุณบรรหารศิลปอาชายังเป็นอมตะเสมอ
เดี๋ยว
เป็นฝ่ายค้านอดอยากปากแห้ง
ผมทำก่อน
อมตะอยู่เสมอ แล้วคุณก็เห็นนี่คุณเอาอย่างนี้ดีกว่านะ แค่คุณเคาะกะลาเนี่ยนะ
ป
มากันเพียบ เต็ม
เต็มลาง
โถ่เอ้ยคุณดูดิขนาดพรรคคนพรรคละหนึ่งคนยังไปกันเต็มเลย
อ้าวนี่
พรรคละหนึ่งคนนะ
สองคนยังไปเลย
ไปหมด
เมื่อวานพรรคไทยสร้างไทยใช่ไหมไปแล้วไง
ไปแล้วไงเห็นไหมมันไม่เหลือมันอยากจะเป็นรัฐบาลทั้งนั้นอยู่ในร่มเงารัฐบาลเป็นรัฐบาลอย่างโน้นขี้หมูขี้หมามันก็ขอโน่นก็ได้ขอนี่ก็ได้อำนวยความสะดวกนี่ก็ได้อะไรก็ได้ไง
เพราะฉะนั้นเรื่องเขมรนี่เพื่อไทยไม่กล้าหือแน่นอน
ไม่กล้าเถอะโธ่จะไปกล้าได้ไงผมรับรองเลยมันจะหลบอยู่เนี่ย
รอบแรก นายกตกเก้าอี้
ใช่
โดนมาเหลือจาก141เหลือ74ถ้ารอบนี้หืออีก
ก็เรียบร้อย
อาจจะเหลือ30ได้รอบหน้า
ไม่กล้าผมเชื่อแล้วผมไม่กล้า แล้ว
ไหน
ปู่มันจะรอบนี้คุณคิดดูแล้วกันอดีตหัวหน้าพรรคอดีตเลขาธิการพรรคสอบตกหมดอ่ะมันเจ็บช้ำขนาดไหนอ่ะ
ใช่
หมอชลน่านนะอดีตหัวหน้าไหมไอ้บอยผมอ่ะสรวงศ์เทียนทองอ่ะเลขาธิการพรรคตกหมด
ล้างคอกเลยนะ
โอ้โห
ถ้างั้นคำถามสุดท้ายผมวกกลับมาคำถามคำตอบของคุณเทพไทยแหละ นักการเมืองทุกคนอ่ะอยากเป็นฝ่ายรัฐบาลหมดอ่ะถ้ากล้าทำไม่มาประชาธิปัตย์มาไหม
ถ้าผมว่าถ้าหากว่า กล้าทำไม่มานะประชาธิปัตย์ผมว่ามีสิทธิ์เลย
แบะไหมแบะท่าแบบเพื่อไทยไหมจะแบะท่าไหม
คือไม่แบะท่าหรอกผมคิดว่าเขาก็มีศักดิ์ศรีแล้วเพราะว่าเขาก็ไม่ได้กระเหี้ยนกระหือรือที่จะเป็นรัฐบาล
แต่ถามว่าอยากเป็น
แต่ว่าอยากเป็นเนี่ยเพราะว่ากองเชียร์อนุรักษ์นิยม ที่เชียร์คุณอนุทินรอบนี้เนี่ย ให้เป็นรัฐบาลและรอบนี้อนุทินเนี่ยนะอนุรักษ์นิยมชนะนะฝ่ายเสรีประชาเสรีนิยมเนี่ยนะในรอบ20 ปีอะในรอบ30 ปีอะไหนๆก็คุณอนุทินภูมิใจไทยได้แล้วก็พาฟ้ามาด้วยไง
เอาเถอะ
เชื่อผมอะ
แต่ฟ้ากับแดงยังไงมันก็ตะขิดตะขวงอะเอาที่สุดอะ
ก็ไม่เป็นไร มันอยู่ที่ แกนนำจะตั้งรัฐบาล
แต่สูตรนะขณะนี้ถ้าถามคุณเทพไทยยังคงเป็นน้ำเงินแดงเขียวแน่นอนฟันธงนะครับเชื่อหรือไม่เชื่อผิดหรือถูกว่ากันอีกทีหนึ่งแต่วันนี้ขอบคุณมากนะ
ครับสวัสดีครับ
แล้วกลับมาพบกับเรื่องนี้ต้องเคลียร์ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทาง Top News 77แห่งนี้วันนี้ผมและคุณเทพไทยเสนพงศ์ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ